สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอาสำหรับ อี พีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่จะเป็นพระพิมพ์ขุสะหลวงปู่เผือกครับผมนี่นี่ครับรายการที่หนึ่งนะพี่นะรูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่ องค์นี้หมายเลขหนึ่งครับผมนี่ นี่ครับนี่ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหมายเลขสองครับผม นี่เสมาหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมครับผมนี่ หมายเลขสองแล้วพี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสอง ต่อไปเป็นพระคงหมายเลขสามครับผม เป็นพระคง นี่นะหมายเลขสามครับผมนี่ พระคงครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ นี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลขสี่ครับผม นี่ นี่ครับ ล็อกเก็ต พ่อพรหมวัดช่องแคครับผม หมายเลขสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นพระผงของขวัญปากน้ำหมายเลขห้า นี่ ผงของขวัญปากน้ำ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขห้า ต่อไปเป็นหนุมานไม้แกะหมายเลขหกครับผม นี่ หนุมานไม้แกะ นี่ หมายเลขหกครับผมองค์นี้ นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขหก ต่อไปเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษหมายเลขเจ็ดครับผมนี่จะเป็นเนื้อดินเผาครับผม หมายเลขเจ็ดนะ นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตหมายเลขแปดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้านี่จะเป็น เม็ดผงยานะพี่นะนี่นี่เม็ดผงยา นี่หมายเลขเก้าครับผม นี่เห็นเม็ดผงยานะพี่นะนี่ เอาเกาแบบนี้เลยนี่ นี่ครับ นี่เม็ดผงยาครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขเก้า ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบหมายเลขสิบครับผม นี่ขุนแผนเคลือบ หมายเลขสิบนะพี่นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นพระมเหสวนหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบสองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นลูกอมหลวงปู่ทิมหมายเลขสิบสามครับผม นี่ ลูกอมหลวงปู่ทิม นี่นะนี่ หมายเลขสิบสามครับผมองค์นี้ นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะพี่นะนี่ เหรียญหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์หมายเลข สิบสี่ครับผม วัดสุนทรประดิษฐ์นะพี่นะนี่หมายเลข สิบสี่ครับผมนี่ครับสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระพิมพ์กุศะหลวงปู่เผือกหมายเลขสิบห้า นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นพระผงอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคหมายเลขสิบหกครับผมนี่ พระผงอายุยืน หลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคครับผมนี่ หมายเลขสิบหกครับผมองค์นี้ นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อใหม่หมายเลขสิบแปดครับผม จอบหลวงพ่อไป หมายเลขสิบแปดครับผมองค์นี้ เป็นรุ่นสองนะพี่นะนี่ นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าจะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยครับผมนี่ หมายเลขสิบเก้ารูปถ่าย หลวงพ่อกลวยนะพี่นะนี่ ครับนี่ประหลอดขึ้นท่วมๆเลยนะนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบครับนี่ สมเด็จหลังเจดีย์หมายเลขยี่สิบครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบ ต่อไปเป็นพระผงจันลอยหลวงปู่ทิมหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับผม พระผงจันลอยรุ่นวางศิลาฤกษ์ครับผมนี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับผมองค์นี้ นี่วางศิลาฤกษ์นะพี่นะ ปีสองห้าสามเจ็ด นี่ นี่ครับนี่ นี่กว่าศิลาฤกษ์สองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขยี่สิบสองครับผม สองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหมายเลขยี่สิบสามครับผมนี่ จะเป็นรุ่นนั่งหอแล้วพี่นะนี่หมายเลขยี่สิบสามเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลย เป็นรุ่นนั่งหอแล้วพี่นะ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบสาม ต่อไปเป็นขุนแผนหมายเลขยี่สิบสี่เป็นขุนแผนเคลือบหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับผม เป็นขุนแผนเคลือบหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหมายเลขยี่สิบสี่นะพี่นะ นี่ทิมวัดพระขาว หมายเลขยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระผงหลวงพ่อเกษมหมายเลขยี่สิบห้าปีสามห้านะพี่นะพระผงมงคลลาภครับผม หมายเลขยี่สิบห้าครับผมนี่ นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบห้านะ นี่ครับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับผมนี่ หมายเลขยี่สิบห้า ต่อไปเป็นพระ ใบโพหลวงพ่อลีหมายเลขยี่สิบหกครับผมนี่เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมครับผม ใบโพหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะพี่นะ นี่ หมายเลขยี่สิบหกครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบหก ต่อไปเป็นรูปหล่อ หลวง หลวงพ่อเสงนี่รูปหล่อหลวงพ่อเสงวัดบางนาหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับผม รูปหล่อพ่อเสงวัดบางนาปีหกสามครับผม นี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบหมายเลขยี่สิบแปด นี่ เป็นขุนแผนเคลือบหมายเลขยี่สิบแปดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบแปด ต่อไปองค์นี้ก็จะเป็นผงจันลอยปุถิมนะครับนะแต่จะออกวัดแม่น้ำคูเก่านะปีสองห้าห้าสี่ครับผมนี่ หมายเลขยี่สิบเก้าครับผม นี่ หมายเลขยี่สิบเก้านะพี่นะ นี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายผมหมายเลขที่สามสิบจะเป็นพระร่วงครับผมนี่ พระร่วงหมายเลขที่สามสิบ นะครับนี่ องค์นี้หมายเลข สามสิบครับผมสองร้อยบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ